สวัสดีค่ะท่านสามีทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รถเมล์ซอฮ00รัชดา
ซอย4
เพื่อความปลอดภัยของท่าน โปรดให้ความสนใจชมปลอดภัยบนรถค่ะ รถเมล์ของเราปกติมีทางออกศูนย์ประตู แต่ถ้ากรณีปลอดภัย ท่านสามารถมีส่วนร่วม ที่ไกลที่สุดได้ทันที ยานพาหนะของเราเป็นแบบด้วยลม และเรายังมีบริการในชั้นฮีมนุมีพัดฮิติมโตในชั้นเนซิมและมีแอร์พาพวกชั้นในชาเชฟนาผู้ทองงานเนมเนสเนอฟนีอิมกยอนกลมนันกัสนท่านสามารถรับชมและมีส่วนร่วมได้ตามอัธยาศัยค่ะ หรือถ้าผู้โดยสารต้องการหลับในระหว่างทางจริงๆ ป้ายห้อยคออัจฉริยะก็มีให้บริการเช่นกันค่ะ ทางเรามีบริการของว่างให้กับทุกท่านระหว่างเดินทาง เมื่อรับประทานเสร็จแล้ว สามารถเลือกทิ้งได้ตามอัธยาศัย คนไทยเป็นคนง่ายๆค่ะ ในขณะรถเข้าหรือออกจากป้าย กรุณาปิดเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหือซึมบัสรุปอสไปวีวีไงซึแฮหรือเนยูในกรณีที่มีช่างกลขึ้นมาปรับความเข้าใจด้วยความรุนแรงเสื้อปลอกกันกระสุนจะอยู่ใต้ที่นั่งของท่าน ในกรณีที่รถโดยสารของเราทำความเร็วสูงสุดแล้ว พระเครื่องหล่นกรุณาคล้องคอและปรับสายคล้องให้กระชับ หากท่านเดินทางกับเด็ก กรุณาคล้องคอให้จะคล้องให้เด็ก จึงตัวเองก่อน จากนั้นก็สวดคาถา
อภิธรรม
อย่างพร้อมเพรียงกัน หากท่านต้องการความช่วยเหลือหรือข้อมูลเพิ่มเติมอ๋อรู้แล้วป้าลงไหนเนี่ย
รัชดาซอย4
อ๋อตรงไปเลย ตรงไปตรงไปชิดซ้ายหน่อยชิดซ้ายหน่อยเร็ว